ท่านพโยคาวาจรทั้งหลายสรรดาิเพิ่มไิสู์สมณีนนทั้งหมดคําว่าพโยคาวาจรก็รหมายถึงท่านที่ปฏิบัติเพื่อกรรมฐานตั้งใจปฏิบัติเพื่อพระโสดาปฏิมร์หรือพระโสดาปฏิผลแต่ในที่สุดของท่านก็ต้องการความเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เรียกว่าพโยคาวาจร วันที่แนะน,นําไว้นี้ก็ยังเป็นที่เป,เป็นวันแรมสิบแรมสิบสามค่ำเดือนเจ็ดจำวันที่ไม่ได้จะเป็นวันที่สิบสิบเศสิบสองก็ตามจะไม่ได้แน่เดือนมิถุนายนสองพรอยสาสิบเอ็ดวันนี้ก็ขอพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าท่านท่านรับฟังใหม่ ก็โปรดทราบว่าการเจริญพระกรรมฐานอันดับแรกจริงๆก่อนที่ท่านจะเริ่มภาวนาตอนนี้ขอทุกคนนึกถึงนิวรณ์ห้าก่อนนิวรณ์ห้ารายการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำบัญญาตให้ถอยหลังมีห้าอย่างคือนหนึ่งความรักในระหว่างเพศ เย็นรักรูปสวยเสียงเพราะกินหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ 2. ความกโกรธความกโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาน 3. ความง่วง 4. ี่อารมพุ่งสร้างเกินไป 5. สงสัยในผลของการปฏิบัติทั้ง5้าราการนาี้เขาบรรดาทามพุทธบริษัท ขอืีว่ายับยังอารมณ์จิตไปก่อน <c oughs> ว่าทั้งห้าอย่างนี้ขณะที่จะเรียนกรรมฐานจะไม่ยอมให้มีในใจของเราเด็ดขาดว่าถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้นจิตของท่านจะไม่มีสมาธิคำว่าฌานไม่ต้องพูดกันเวลาไหนมีวนห้าประการครอบคุมใจ เวลานั้นจิตแพ้นิวรณ์สมาธิไม่มีเข้าใจตามนี้ด้วยแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งไม่ใช่ทั้งห้าข้อยิ่งแพ้ทั้งห้าข้อยิ่งเหลวไหลมากตั้งใจว่าเวลานี้เราจะไม่ยอมแพ้นิวรแต่็ได้ว่าเลิกแล้วก็หวังันไปใหม่ความรักก็ความรักความโกรธก็ความโกรธอยากจังว่วงก่อน,นอน จิตคิดอะไรก็ตามใจชอบสงสัยก็ตามใจมันแต่ว่าเวลาที่จเจรินกรรมฐานพักชั่วคราวเอานิดเดียวจะทำสักห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็ตามใจชอบแต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิตที่จิตคบกับนิวรณ์มาตั้งหลายอสงไขยกับมันก็ต้องแพ้มันบ้างจำไม่ว่าถ้าเวลาไหนแพ้มัน รู้โตขึ้นมาแล้วก็าร์ทัเริ่มาร์ทัขึ้นต้นสมัยก็หมดเรื่องกันไปก็ต้องแพ้บ้างชนะบ้างเป็นของธรรมดาชนะน้อยๆแพ้มากๆมกันนายเข้ากับแพ้กับชนะพอๆกันนักเข้าก็ชนะมากกว่าแพ้ตามเวลาที่ปฏิบัติไม่ช้าเราก็ชินความเป็นชายก็เกิดหลังจากนั้นพอใจสบายแล้วก็เริ่มรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกขณะที่รู้ลมให้ใจเข้าออกนี่ปล่อยไปตามสบายของร่างกายอย่าบาังคับลมร่างกายจะให้ใจแบบเบาและใจแรงก็ตามใจร่างกายอย่าไปบังคับหลังจากนั้นบรรดาแานพุทธบริษัทเมืจิตเป็นสุข ให้ใจเข้านึกตามทภาวนาให้นึกตามมาพุทธให้ใจออกนึกตามมาโรสําหรับคำภาวนานี้ไม่จํากัดท่านบุญไดคล่องภาวนาอย่างไหนว่าอย่างนั้นได้ไม่ขัดข้อแต่การแนะนําขอแนะนําเอาง่ายที่สุดนั่นคือพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทบางท่านชานาญในสัมมาระหังก็ได้อิทธิสุโกโตก็ได้อย่างไหนก็ได้ไม่ห้าม ถือว่าเป็นพุทธานุสติเหมือนกันรือสังขารนุสติก็ได้ธรรมานุสติก็ได้ตามใจชอบเมื่อรู้ลมห้ใจเข้าออกด้วยรู้คำภาวนานด้วยพอจิตเป็นสุขคําว่าอนุสติท่านแปลว่าตามนึกถึงพอเริ่มจิตเป็นสุขแล้วก็เริ่มนึกแบบนี้ไม่ต้องทำสมาธิเครียดพอใจสบายสบายไม่ต้องตึงเป่ง ให้จิตเมียลองคิดได้ก็นึกถึงความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายคนที่เกิดมาในโลกไม่ตายไม่มีเขาก็ตายเราก็ตายแต่ความตายไม่มีนี้มิตรื่อหมายจะมาเมื่อไรก็ช่างให้เรามีความรู้สึกว่าอาจจะตายเดี๋ยวนี้ไว้เสมอแต่คิดอย่างนี้ไม่ยหงอมืองงอเท้านะทำงานตามปกติเพื่อยังไม่ตายจะได้อยู่เป็นสุข ถ้าตายแล้วก็แล้วกันไปเป็นการทำงานในหน้าที่ครบถ้วนเ <c oughs> มื่อนึกถึงความตายลแล้วก็แล้วก็ต้องยึดว่าการตายคราวนี้การตายข,าข,อ,งของคน <c oughs> ถ้าจิตเป็นบาปก็ลงบายภูมิสีคื <c oughs> เอเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตศนสุรกายเป็นสัตว์นิรันเป็นต้นอาจจะเป็นทั้งสี่อย่าง ถ้าดีน้อยเป็นมนุษย์ถ้าดีมากหน่อยเป็นวรวนามีจิตเป็นชันไปปร่มจิตอาจะกิเลสปนิพพานเราก็จะต้องกันนรกบาปทำมาแล้วเท่าไรก็ตามเราจะไม่ทำบาปใหม่แต่เราจะไม่ยอมให้บาปเก่าเข้ขขาครอบงำจิตลากเราไปสู่ไบยภูมิไม่ยอมไปเราจะไปอย่างต่ำก็สวรรค์ อย่างกลางเราจะไปพระมโลกอย่างสูงสุดเราจะไปนิพพานตอานี้มันบาปมาแล้วจะทำยังไงก็ต้องกันบาปสร้างกบแพงกัน้นนั่นคือสินห้ากับกำหนดสิบให้ครบถวนเขาว่ารวบไปเลยทั้งสินห้ากับกำหนดสิบบวกกันแล้วจะเป็นสิบเอ็ดจะเป็นสิบเอ็ดข้อเป็นของไม่ยากหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่โกงเขาสามไม่ประพฤติในกรมสี่ไม่เดืมโุรารเมไรทางกายนทางวาจาอีกสี่คือหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบสามไม่ส่อเสียดยุยงเขาแตกเล้ากันสี่ไม่พูดวาจาเหลวไหลไรประโยชน์ อันนี้ทางด้านจิตใจหนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดโดยไม่ชอบธรรถ้าเขาไม่ให้โดยเมตตาเราไม่เอาแล้วก็ไม่อยากได้พอใจเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรมสองความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองล้างจองผันไม่พยาบาทใคร นีก็สามยอมรับนับถือคำสอนพระพุทธเจ้าตรงยอมปฏิบัติตามทั้งหมดนี้เขาบรรดาแต่บริษัทต้องทำได้ต้องคิดว่าต้องทำได้ถ้าท่านบกพร่องข้อใดข้อหนึ่งถือว่าท่านยังเป็นเหยื่อของบายภูมิอยู่ทั้งบาปเก่าและบาปใหม่มันจะลงโทษท่านแต่ถ้าหากว่าท่านสามารถทำได้ครบถ้วน ขึ้นเชื่อว่าบาปเก่าๆลงโทษท่าไม่ได้บาปใหม่ของท่านไม่มีเพื่อทำจิตอย่างนี้แล้วเพ่ความมั่นคงของจิตก็คือนึกถึงปนิพาน์เป็นอารมณ์ทำทุกอย่างให้ทานรักษาสินเจริญภาวนาเราทำเพื่อปิพานา์ไม่ต้องการผลตอบแทนในชาติปัจจุบันถ้าปฏิบัติในกรรมบท10บละสินห้บวกกันได้ก็ดี ยอมรับรัรถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็าตามนึกถึงความตายเป็นปกติก็ดีทรงลมไม่ใจเข้าออกกับภาวนาได้แบบสบายๆก็ตามทุกคนทําได้อย่างนี้จิตจะมีความสุขในชาตินี้จะหาความทุกข์ได้ยากจะมีแต่อารมณ์สดชื่นไปที่ไหนก็เป็นที่รักของคนทุกคนคนส่วนใหญ่นอกจากคนเลวจริงๆเท่านั้นมันจะเกลียด ก็เป็นของธรบรรดาพระพุทธเจ้าจอมคนดีก็ยังมีคนเกลียดแต่ว่าถ้าคนเลวเขาเกลียดแต่คนดีไม่เกลียดแล้วต้องการคนดีไปไหนก็ยังมีพวกมากเพื่อนมากที่มีอารมณ์เป็นสุขกลุ่มความวาทั้งหมดนี้ที่ทำที่กล่าวมาแล้วนักปฏิบัติใหม่พยายามฝึกให้ได้สำหรับท่านนักปฏิบัติเก่าให้ทำตามนี้ ให้เขียนคำว่ามรณะติคือคำว่าเราจะต้องตายเขียนไว่ข้าที่นอนจะตายเมื่อไรก็ช่างมันอาจจะตายเด๋ยนนี้ก็ได้เราจะได้แม่ประมาทชีวิตกั้นความทุกข์คืนหนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์แล้วก็ต่อไปเราจะมีกำแพงกั้นอบายภูมิคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พื่ปิฤใิกรรมสี่ไม่ดื่มสุรามีไร แล้วก็ห้าไม่พูดปดหกไม่พูดทำหยาบเจ็ดไม่พูดส่อเสียดแปดไม่พูดเพ้อเจอเ้อหลวไหลและประโยชน์เก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครสิบไม่จองล้างจองแผงไขรสิบเอ็ดยอมรับนับถือพระเจ้าด้วยความเต็มใจจะปฏิบัติตามทุกอย่างเขียนไว้ตามนี้แล้วก็ดิบสองเราตายเมื่อไรเขาปฏิพัติเมือนั้นเขียนไว้ข้าที่นอนตื่นเมื่อไรดูเมื่อนั้น เราวันนี้เราจะไม่ละเมิดข้อนี้ทั้งหมดถ้าเป็นเช้ามาทุกอย่างที่เราเห็นไว้จะปฏิบัติให้ได้จะไม่มีทางละเมิดข้อใดข้อหนึ่งพอถึงเวลาจะนอนก็ดูใหม่ก็ดูใหม่ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดไวเระคิดไว้มันตรงตัวไหมถ้าเห็นว่ามีการทรงตัวจริงๆก็ใช้ได้วันต่อไปเราก็จะไม่ละเมิด ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งที่พลาดพลัง้งแล้วคิดว่าในเวลาต่อไปเราจะไม่ยอมปฏิบัติตำนั้นไมายความเราจะไม่ยอมแล้วเมื่อต่อไปจะทําให้ครบถ้วนใด้ถึงเวลาก่อนจะหลับเอาข้อวัดปฏิบัติที่เขียนไว้มันดูว่าวันนี้เราบกพร่องอะไรบ้างไปเห็นว่าบกพร่องก็คิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่ยอมบอกพร่องเด็ดขาด เมื่อตื่นใหม่ๆก็มาอ่านตั้งใจว่าจะทาอย่างนั้นตรงถ้าทําแบบนี้ไม่ช้าจิตจะชินชินห้าบบกกำหนดสิทธิท่านจะทรงได้ภายในสามเดือนถ้าทรงได้เมื่อไรก็หมายความว่าท่านไม่ต้องลงอบายภูมิสีตอนนี้ก็มาพูดถึงหลักการปฏิบัติเราปฏิบัติเพื่อพนิพานธ ทุกคนจะตั้งใจปรนิพาณจะไม่ไปก็ตามหน้าที่สุดมันต้องไปถ้าบุญบาร,รมียังอ่อนยังมีความเข้าใจผิดอยู่มากก็ยังไม่อยากไปถ้าถึงคราวาระเข้ามาถึงความเข้าใจถูกมีมากขึ้นก็ไปก็ลงความว่าความเข้าใจถูกคือบาร,รมีเต็มบาร,รมีท่านเรียกว่าเต็ม แต่คาว่าบารมีจริงๆพระพุทธเจ้าให้แปลว่ากําลังใจเต็มท่านนักปฏิบัติทุกคนต้องเขียนบารมีสิบไว้ข้างดินนอนตามที่ส่วนหนึ่งเขารู้สิธิ์พรอปานที่ท่านปฏิบัติมาท่านทําแบบนี้ท่านสั่งบอกว่าให้เขียนบารมีสิบไว้ข้างดินนอนส่วนนี้เขียนก่อนก็ต้องเขียนเพราะเรยังพร่องอยู่ต้องเขียนเขียนเสร็จ แล้วก็ค่อยดูกันบารบมีสิบต้องเขียนเหมือนกันเขียนตัวใหญ่ๆบารบมีสิบอย่างก็คือหนึ่งทานบารบมีการให้ทานสองศีลบารบมีการรักษาศีลสามเนคขมารมีความอดใจสปัญญาบารบมีคารรู้รอบห้าวิยะบารบมีมีความเพียรต่อสูอ้อุปสรรค หกขันติบารมีมีความอดทนเจ็สัจจะบารมีมีความจริงใจต่อสู้แน่8ปดอธิษฐานบารมีตั้งใจไว้10เมตตาบารมีสร้างความรักให้เกิดขึ้นในคนณสัตว์สี่อเวศสิบอเวคขาบารมีวางเฉยตอนนี้สำหรับบารมีสิบอย่างเขียนไว้ข้านีินอนตอนนี้ไปตอนเอาจริงกัน ้าวเข้าไปหาใกล้นิพานแล้วหรือว่าการจะทําได้ไม่ได้ครบไม่ครบเป็นของธรรมดาใหม่ๆมันก็พลาดมาว่าถึงบาร,รมีสิบสมมติว่าถ้าเราให้ทานเราให้ทานอย่างเดียวมันก็มีแค่ทาน,นบาร,รมี้ว่ความจริงไม่อย่างนั้นเราให้ทานในบาร,รมีสิบต้องเข้ามาครบถ้วน อย่างการจะให้ทานเป็นทานบานบรมีแน่แต่การที่จะให้ทานได้ก็จะต้องเป็นขอโทษขอเวลานิดหน่อยการจะให้ทานได้จริงๆก็ต้องมีเหตุสองอย่างคือว่ามีความรักหรือว่าความสงสารนี่ก่อนที่จะให้ทานจริงๆก็ต้องมีเมตตาความรักถ้าเราไม่รักเราก็ไปให้ เราไม่สงสารแล้วก็ไม่ให้ฉะนั้นการให้ทานนอกจะมีทานบารมีแล้วก็มีเมตตาบารมีเขาบวกดังนั้เมื่อมีเมตตาบารมีเขาบวกแล้วต่อไปก็ดูศินบารมีเวลาให้ทานเรามีศินบารมีไหมต้องคิดว่าเวลาที่เราให้ทานเรามีจิตเมตตาในบุคคลบุคคลและสายคนนั้นคำว่าสีก็หมายถึงมีเมตตาเป็นพื้นฐานคิดจะทำลายเขา คิดจะรักเขาคิดจะแย่งเขาคิดจะฆ่าเขาคิดจะแย่งคนรักเขาคิดจะโกหกอันนี้ไม่มีในคนที่เราจะให้ทานเราตั้งใจให้ดีเทนั้นเวลานั้นสินห้าไการใั้นกระหมดสิบไม่ก็มีครบในการให้ทานเพราะว่าคนที่เราจะให้หนึ่งเราไม่คิดจะฆ่าเขาเป็นต้นนั่นก็ต่อไปที่ว่าในเมื่อเรามีศีลบารมีแล้วก็มาดูเนคขมบารมีมีไหม เนื้อขมาบร,รมีคือการอดใจในการอารมณ์ก็รวมความในขณะนั้นที่เราให้ทานอารมณ์นี้วรนห้าเราไม่มีหนึ่งความรักระวังเพศไม่ที่คนที่เราให้ใหญ่จะได้เขาเป็นพัญญาสาม,มีไม่มีสองความโกรธไม่มีสามความวงไม่มีว่วงให้ทานไม่ได้ เสียลงมฟงุ้งซ่านคิดไม่ให้จะไม่ให้ให้จะไม่ให้ไม่มีห้าสงสัยว่าเขาจะเอาทรัพย์สินแล้วไปไหนไม่มีเราตั้งใจให้ด้วยความเมตตาประณีสงเคราะห์ตอนนี้ปัญญาบาร,รมีปัญญาบาร,รมีมีไหมก็ต้องตอบว่ามีการให้ทานเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความรักระหว่างผู้ให้กับผู้รักคนรับทานย่อมให้ในคนผู้ให้ทาน คนให้ทานมีจิตสงเคราะห์บุคคลว่าผู้รับแต่ในเมื่อผู้ให้มีคนรักให้คนหนึ่งเขาก็รักคนหนึ่งแต่คนคนนั้นมีพวกมีพ้องมีพี่มีน้องมีญาติเราให้คนไหนกลุ่มคนละกลุ่มคนพวกนั้นก็รักเรารวมความรวมความว่าเรามีคนรักหลายคนในเมื่อเรามีคนรักหลายคนแล้วก็มีความสุขไปไหนมีแต่คนรักเวลานั้นก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส ดังนั้นการให้ทานที่ว่าเป็นผู้มีปัญญาในเวลานั้นจะเป็นผู้มีปัญญาคบรบถ้วนวิทยาบาร,รมีถ้าต่อมาก็เป็นวิทยาบาร,รมีมีไหมวิทยาบาร,รมีก็หมายความอดพยายามตั้งใจต่อสู้กับอุปสรรคอุปสรรในการให้ทาน,นคือความกระหนี่ขี้เหนียวทรัพย์สินที่เราหามาได้ยากเราจะให้เขาบางทีเราไม่อยากให้ แล้วต้องสมีความเพียรต่อสู้ปรปสรคห้ามหันความตนีขี้เหนียวเพราะสาปัญญาบารมีช่วยให้เห็นว่าการช่วยเขาเป็นการช่วยตัวเองให้มีความสุขเพราะมีคนรักมากเวลานั้นก็ถือมีวิทยาบารมีด้วยขันติบารมีเรามีไหมขันติคือความอดทนทรัพย์สินน้า,างาที่หามาได้รหาด้วยความเหนื่อยยากถ้าเราแบ่งไปก็ตัดความเหนื่อยให้เขาไป ทรัพยินพยหา,ามาให้เราได้ก็ไม่สาะที่เราจะใช้ครบถ้วนมันก็ไม่ครบดังนั้นความอดทนในการตั้งใจจะให้เพียงจะให้พระสนติก็อดใจให้เพิ่มเป็นการรักษาเมตตาบารมีและปัญญาบารมีวันนี้ปัญญาบารมีเขาช่วยปัญญาบารมีเขาช่วยเกิดคันติความอดทนอดกลั้นให้เถอะขอมันน้อยไปหน่อยเราทําเพิ่มใหม่ได้ การตามเพิ่มใหม่ต้องใช้กําลังกายต้องรังกําลังปรรัญญาต้องใช้กําลังทรัพย์แต่ว่าเราก็ทํารวมความเราก็มีคันติบารมีด้วยท่านี้สัจจะบารมีมีไหมสัจจะบารมีเพราะตัวปรรัญญาตั้งใจคิดว่าถ้าให้ทานะจะไปมีมิตรที่ดีคนแทนที่เป็นศัตรูร้อยเปร์เซก็ไม่เป็นแล้ว คนบางคนอาจจะอักตันยูไม่รู้คุณคนเป็นของธรรมดาอย่างว่าพระพุทธเจ้าเมตตาในเทวทัตทิวทัยก็อักตันยูก็มีส่วนน้อยแต่นคนที่มีส่วนดีมีมากนะการตั้งใจคิดว่าจะให้ก็ให้จริงตามนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นสัจจะบารมีทอนี้อธิษฐานนะบารมีคิดว่าถ้าเราให้เราตั้งใจคิดว่าเราจะต้องเป็นคนมีทาน จะต้องเป็นคนมีศีลจะต้องเป็นคนมีการเจริญภาวนาเราตั้งใจจะทำนี้เราทำจริงตามบ้าไปอธิฐานบาร,รมีการตั้งใจไปเตรียมตอนนี้เมาเบียขาการให้ทานนั้นเป็นการเบียดเบียนตัวเองชัดให้แล้วทรัพย์สินน้อยลงไปกำลังใจก็เขาช่วยเพื่อปัญญาบาร,รมีเขาช่วยช่างเถอะไม่เป็นไรให้เขาแล้วก็เลยกกันไปวางเฉยไว คนที่รับทานจากเราจะรู้คุณไม่รู้คุณก็เป็นเรื่องของเขาเราต้องการจดเดียวคือสวรรค์หรือว่าพรหมโลกเรนิพผ่านเราตั้งใจเฉพาะไปเฉพาะส่วนที่สูงเท่านั้นก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยเพราะไม่มีไม่มีการเตรียมตัวมาก็ขอย้าว่าเรื่องบารมีขอย้ำอีกเที่ยวเวลาที่ห้านาทีทุกคนมีอนุสติครบทนแล้ว ให้เขียนบารมีสิบไว้ข้างที่นอนคือหนึ่งทานบารมีสองศีลบารมีสามเนคขมบารมีสี่ปัญญาบารมีห้าวิทยาบารมีหกคันติบารมีเจ็ดสัจจะบารมีแปดอธิษฐานบารมีเก้าเมตตาบารมีสิบโอเบขาบารมี ลืมตาขึ้นจากที่นอนให้ดูบรารมีสิบรายการว่าวันนี้ทั้งวันเราจะทรงบารมีสิบในครบก่อนจะหลับก็ทรงบรารมีใหม่ให้อขออนญาตดื่มน้ำนิดหนึ่งก่อนจะหลับก็ตรวจดูใหม่ว่าวันนี้ทั้งวันเราบกพร่องในบรารมีข้อไหนบ้าง นี่ก็ว่ากันไปถึงปรามีสิบ <c oughs> มาพูดถึงการปฏิบัติปรามีสิบย้อนอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้อาจจะเร็วไปไม่มีการเตรียมตัวมาก็คลอกแลกหนังสือก็ไม่ได้เขียนมาด้วย <c oughs> ที่พูดเนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือขอตั้งตนว่าถ้าเราจะให้ทานก็ดีรักษาสิ่งก็ดีจเจริญภาวนาก็ตาม ทุกอย่างที่ทำเริ่มต้นท่านลงมือทำได้นั่นคือบารมีสิบครบถ้วนจนการเจริญบารมีสิบไม่จำเป็นต้องไปไล่เดียดหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงสิบให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งบารมีสิบท่านจะครบถ้วนถ้าบารมีสิบครบถ้วนอย่างอ่อนท่านจะเป็นมาโซนดากบสีทาคามีได้ถ้าบารมีสิบเต็มครบถ้วนอย่างกลางจะเป็นพระนาคามีได้ ถ้าเป็นปรมัตถบารมีคือเต็มอย่างยิ่งจะเป็นพระอรหันต์ทีทีปฏิบัติก็สมมติว่าการให้ทานอย่างเดียวการให้ทานอย่างเดียวเป็นทานบารมีตอนนี้ในเมื่อมีทานบารมีแล้วก็ต้องมาดูว่าเมื่อมีทานบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะอย่างเนึ่อนี่บารมีอีกเก้าจะมีไหมก็ต้องมาพิสูจน์ดูว่าการให้ทานได้เพราะเมตตา เมตตาความรักกนนาความสงสารสแสดงว่าการให้ทานเราก็มีเมตตาบารมีเข้าควบถ้าขาดเมตตาเราให้ไม่ได้เนการให้ทานมีศีลไหมก็ต้องนึกว่นขนาขณะที่ให้ทานศีลข้อไหนขาดบ้างไม่มีขาดเลยการคิดะย่ขาเขาที่เกิโมยเขาจะแย่งความรักเขาไม่มีกรงข่าเราก็มีศีลน้บารมีด้วย นี่การให้ทานมีเนคขมะบารมีไหมเนคขมะบารมีไหมการอดใจในในมในิในในวรห้าประการก็ดูว่าขณะที่ให้ทานใหญ่จะแต่งงนานคนรับทานไหมไม่มีเป็นต้นสแสดงว่าให้การให้ทานก็มีเนคขมะบารมีด้วยนี่การให้ทานมีปัญญาบารมีไหมก็ต้องคิดว่าคนไร้ปัญญาให้ทานไม่ได้ คนให้ทานได้คือคนมีปัญญาเพราะการให้ทานเป็นปัจจัยเกิดความรักเป็นปัจจัยเกิดความสุขเราให้เขาเขารักเราเราให้ใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นมีพวกมีพ้องกี่คนเขารักเราในเมื่อเรามีคนรักมากแล้วก็มีความสุขมากในเวลามันใกล้จะหมดก็พ้นเร็วแล้วในการให้ทานมีวิยะบารมีไหมก็ต้องมีด้วย ็แสคือว่าการให้ทานต้องตัดชิ้นใจต่อสู้กับความตนีความหงแหนเมื่อการทําอย่างนี้ต้องสู้กันด้วยความเพียรแสดงว่ามีวิทยาบาร,รมีด้วยการให้ทานมีคันติบาร,รมีไหมเวลามันจะหมดการอดทนอดใจต้องมีแน่คันติความอดทนไม่มีให้ทานไม่ได้เพราะทรัพย์สินต้องเสียไปต้องอดใจอดทนและการให้ทานมีสัจจะบาร,รมีไหมต้องมี ว่าเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานต้องมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาการให้ทานเป็นสัจจะอันหนึ่งที่เราจะมีไว้ในการเจริญกรรมฐานเพื่อการทำลายโลภะความโลภการให้ทานมีอธิษฐานบารมีไว้ก็ต้องตอบว่ามีเพราะอธิษฐานนารมีคือการตั้งใจเราตั้งใจจะไปนิพพานเนี่ยต้องตัดความโลภโดยการให้ทานตัดความโกรธโดยการรักษาศีล สร้างปัญญาเกิดด้วยการเจริญภาวนาต้องมีนี่การให้ทานมีเบิคขาบรมีไหมก็ต้องตอบว่ามีความบางเฉยให้ทานไปแล้วไม่นึกเสี้ยนใดไม่นึกอยากจะได้ดึงเอากลับมาใหม่โดยไม่หวังผลตอบแทนเขาจะทําปฏิบัติยังไงเป็นเรื่องของเขาไม่ต้องการผลผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือผลได้แก่พระนิพพานเพราะการให้ทานอระบันดาตุทธบริษัท มันก็ต้องรีบพูดเร็วเพราะเวลาจะหมดและเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีก็ต้องขอยุติวัตเพียนตัวนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดาทพุสัสสัญญัิชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี